ครับผม สวัสดีท่านผู้ที่ติดตามฟังด้วยครับ มื้อนี้มีโอกาสได้อัดคลิปอีกแล้วนะครับ ปี 2005 โคโรนาเป็นเจ้าโลกเด้ เนี่ย เพราะฉะนั้นในยุคนี้ช่วงนี้นะ ก็จะเห็นว่ามีข่าวเกี่ยวกับเรื่องไวรัสโคโรนา 19 นะ กำลังถือว่าสุดยอดครับ มื้อนี้ผมเว้าตรงกับวันที่ 1 พฤษภา 2564 ครับ ว่าเฮาสิติดตามข่าว ข่าวหยังก็แล้วแต่ครับนะ ไปไสก็บ่ม้มเรื่องโคโรนา 19 อยู่บ่เซา ซึ่งมันเป็นยุคที่คนในยุคเนี่ยนะครับ เป็นยุคที่คนบ่ค่อยไว้ใจกันเด้ บ่ได้ซังกันดอก แต่ว่าบ่ค่อยไว้ใจกัน เพราะบ่มั่นใจว่าแต่ละคนนี่ไปพาเชื้อไวรัสโควิด 19 มาหาหรือบ่ ก็เลยต่างคนต่างโจทย์กันไป ตู้กันไปตู้กันมาว่า โอ้ หมอนี่ไปติดมาวะเนาะ นะ ย้านกัน ย้านกัน คนย้านกันครับ ยุคนี้นะครับ บอกกันตรงๆ ครับว่ามันบ่ได้ไว้ใจกันเลยอะครับ บ่ได้ไว้ใจกันเลยนะ เพราะฉะนั้น <coughs> คนเฮาเองเฮาต้องรักษาเจ้าของเด้อครับ นี่ก็ได้นะ เป็นยุคที่ห่างกัน แม้จะเห็นหน้ากันแต่ก็ห่างกันนะครับ เป็น social distancing เนี่ย รักษาระยะห่างครับ สถานการณ์แบบปัจจุบันเนี่ยนะครับ แบบซุมื้อเนี่ยนะครับ สิเฮ็ดให้คนเป็นโรคจิตนะครับ เป็นโรคจิตเด้ บ่อยู่เด้ คิดหลาย ระแวงหลายเด้ นะ ไปไสมาไสก็ย้านย้านครับ นะ ยุคนี้เขาก็เอิ้นอีกยุคหนึ่งว่ายุคตายบ่เผาผี <laughs> มื้อวานก็เบิ่งข่าวกรณีที่ดาราตลกเนาะ น้าค่อมครับ เสียชีวิตแล้วก็เอาออกจากโรงพยาบาลเที่ยง เผาบ่าย 3 ภรรยาก็อยู่โรงพยาบาลติดโควิด ลูกอีกคนหนึ่งก็อยู่โรงพยาบาลติดโควิดครับ เหลืออยู่คนหนึ่งก็ลูกเขยที่บ่ได้ติด แต่มาดูแล นอกนั้นบ่เห็นผู้ใดมาใกล้เลยนะครับ นอกจากสิมีเจตนาสิไปอีหลี นี่ครับเป็นยุคที่มันเป็นอีหยังที่เนาะ เฮาย้อนไปฟังธรรมะพุทธเจ้าด้วยครับ มันสิเห็นว่า โอ้ ความจริงเป็นจั่งซี้เอง ไม่จากเป็นก็จากตายเนาะ การจากการพลัดพรากมีประจำนะครับ โควิดในปี 2563 เนี่ยนะครับ เหมือนกับว่ารัฐบาลสิเอาอยู่ หมอสิเอาอยู่ แพทย์สิเอาอยู่นะ พอในปี 2563 เริ่มฮู้เรื่องโควิดเข้ามา ก็ช่วงนั้นเพิ่นก็ห้ามไปไสมาไส แม้แต่สงกรานต์บ่ให้ไปไสเลย <coughs> นะครับ ก็มีการล็อกดาวน์กันระยะหนึ่งอะนะครับ ผู้สินำพาหะไปเผยแพร่ นำพาหะไปแพร่ต่อเนี่ย นำโรคไปแพร่ต่อ เป็นพาหะนำโรคเนี่ยก็บ่ได้ไปฮะ ปีกายคือจั่งสิเอาอยู่เด้นะ มาเริ่มสิงหา 53 เอ้ย 63 ขออภัย ก็เริ่มติดในตลาดเนาะ ติดในตลาด การล็อกตลาดนะครับ เหมือนกับจะเอาอยู่อีกเด้ นี่ฮะ มาเริ่มปี 64 เนี่ย คันว่าอยู่ในผับในบาร์ แปลกอะ ปี 64 นี่บ่มีการห้าม ไผสิไปไสก็ไป ไผสิไปไสก็ไป ไปกลับบ้านกลับเมืองกลับได้ แต่ระวังเอา สุดท้ายเป็นจั่งใดครับ ออกมา 64 ออกมาเป็นจั่งใดครับ ยอดเดือนเดียวพุ่งเป็นหลักหมื่น นี่ฮะ มื้อละพันกว่า 2,000 กว่ามีครับ นี่ครับ มันเป็นยุคที่เชื้อโรคเขามาเป็นใหญ่ในโลกนี้นะครับ เป็นยุคโควิด มันสิล้างโลกวันต่อไป ในอินเดีย ลองเป็นข่าวอินเดียติล่ะครับ แต่ละมื้อเป็นจั่งใดในอินเดียนะ เพราะฉะนั้นในแต่ละประเทศ แต่ละประเทศ แต่ละประเทศ เฮาเบิ่งครับว่า เฮาอาจจะถอดบทเรียนประเทศใดที่เขาประสบความสำเร็จ ออสเตรเลีย สวีเดน นะครับ เหล่านี้นะครับ ที่เขาสำเร็จเป็นจั่งใด แล้วจีนเป็นจั่งใด เขาคือเงียบไป เพราะหยังนะครับ เพราะฉะนั้นอันเว้ามื้อนี้บ่อยากได้หยังดอกครับ อยากได้วัคซีนครับ อยากให้เพิ่นเอาวัคซีนมาฉีดให้พี่น้องหลายๆ คนนะ คนเฮา 50-60 ล้านคนก็ได้ 100 กว่าโดส มันก็ครบอะเด้ เร่งฉีดวัคซีนคือต่างประเทศที่เขาเฮ็ดแล้วนะครับ เห็นอิสราเอลเสีย เขาคนน้อยกว่าเฮาก็จริงครับ แต่ว่าคนเฮาคนหลาย เฮาก็มีเงินอยู่เด้ แม่นบ่ เอาวัคซีนมาฉีดครับ เริ่มเร่งไล่ฉีดเลยครับ ผมว่าเด้ ถ้าปล่อยให้เป็นอยู่จั่งซี้นี่ โอ้โห บ้านเมืองบ่เป็นตาอยู่ดอกครับ จั่งผมนี่บ่มีปัญหาหยัง ผมอยู่ในท่งนาครับ ผมคนฮิมท่ง อยู่ในท่ง บ่เป็นหยังเด้ บ่เป็นหยัง หนึ่งครับ บ่ได้ไปคลุกคลีกับผู้ใด บ่ได้ไปกินเหล้าเมายา บ่ได้ไปเข้าวงเข้าหยังกับผู้ใด บ่ได้ไปนั่งกินร้านอาหาร บ่ได้เข้าผับเข้าบาร์ใส่นำเพิ่นนะครับ สังคมผมก็ social distancing ซุมื้อครับ อยู่ผู้เดียว อยู่ห่างจากหมู่อื่น ผู้อื่นเพิ่นก็เฮ็ดอย่างอื่นไป เฮาอยู่สองคน สามคน สี่คนจั่งซี้ เฮาก็ต่างคนต่างอยู่ต่างเฮ็ดเวียกไป social distancing ได้แน่นอนนะ นี่ฮะ สิ่งที่ต้องการในวันนี้ก็คืออยากได้วัคซีน อยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้หาวัคซีนให้มาฉีดพี่น้องให้ได้ครับ ให้ได้ จั่งใดก็ซ่าง ให้ได้ผู้ละโดส ต่อได้สองโดส สองโดสแล้วนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้เศรษฐกิจบ้านเมืองเฮาดีขึ้น เสร็จแล้วการทำมาค้าขาย การไปมาหาสู่กัน คนเฮาสิบ่ได้ระแวงกันคือเก่า โลกนี้สิบ่แม่นเป็นโลกของโควิดคือเก่า โลกเด้ สิบ่แม่นโลกของโควิด สิเป็นโลกของมนุษย์คือเก่าปกติ ฟ้าวแก้ปัญหาครับ ท่านใดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับ เอาวัคซีนมาฉีดให้พี่น้องให้เร็วที่สุดครับ นี่ฮะ ฝากไว้สำหรับคลิปนี้จากคนฮิมท่งในช่องเลาะฮิมท่งครับ